ครูพี่เบล ภาษาพาเพลิน และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของครูพี่เบลกันด้วยนะคะ
ก่อนที่เราจะออกจากบ้านนั้น เราก็แวะเซลฟี่กับน้องแมวกันก่อนจ้า ออกจากบ้านกันดีกว่า ถึงโรงพยาบาลวังไซพูนแล้วจ้า อยู่ทางขวามือของเรานั่นเอง ระหว่างที่เรารอคิวอยู่นั้น เราได้พบคุณยายท่านหนึ่ง เราเลยได้เข้าไปคุยกับคุณยายท่านนั้นค่ะ ระหว่างนั่งรอคิว ขอเวลาแก้เหงาสักหน่อยค่ะ รอคิวอีกสักพัก ใกล้จะถึงคิวเราแล้ว ถึงคิวแล้วจ้า
และก็ถึงคิวของครูพี่เบลแล้วนะคะ แต่ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วมากก็จะทำภาพให้ดูช้าลงนะคะ เพื่อเห็นขั้นตอนได้อย่างชัดเจนนั่นเอง
นั่งสังเกตอาการอีก 30 นาที
นี่นะคะครูเบลก็ฉีดวัคซีนมาแล้วครบ 2 ชั่วโมงนะคะ ฉีดเวลา 16:22 น.ขณะนี้เวลา 18:22 น.ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะคะ เดี๋ยวก็รอดูช่วงถัดไปค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาครบ 24 ชั่วโมงหลังจากการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มแรกนะคะ มีแค่อาการปวดแขนข้างที่ฉีดแล้วก็ชานิ้วบริเวณข้างที่ฉีดค่ะ
สรุปผลข้างเคียงของวัคซีนสูตรไข้เข็มที่ 1 ซีโนแวค 1. ปวดแขน หนักแขนข้างที่ฉีดประมาณ 3 วัน 2. ชาปลายนิ้วข้างที่ฉีด 1 วัน 3. คันยิบยิบในช่วงกลางคืนที่รับวัคซีนมาแล้ว คันบริเวณฝ่าเท้าซ้ายขวาและขาขวา เพียงไม่นานก็หายไป ทั้งนี้อาการข้างเคียงของแต่ละคนจะต่างกัน ต่อไปวัคซีนเข็มที่ 2 แอสตราเซเนกา 28 ตุลาคม 2564
สรุปอาการข้างเคียงของวัคซีนสูตรไข้เข็มที่ 2 แอสตราเซเนกา 1. ปวดแขน หนักแขนข้างที่ฉีด 2. ปวดหัว 3. มึนงง และ 4. หิวมากกว่าปกติ ทั้งนี้อาการของแต่ละคนจะแตกต่างกัน